สวัสดีค่ะ พุทรานะคะ ติดผลแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะ ปลูกประมาณ 4 เดือนนะคะ จากต้นที่เสียบยอดค่ะ เป็นพุทราสามรสนะคะ ต้นยังไม่สูงมากนะคะ ติดผลค่อนข้างดกค่ะ นี่นะคะ หมักดินนะคะด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ใบไม้แห้งค่ะ นำฟางนะคะมาคลุมบริเวณโคนต้นค่ะ ให้เป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ รดน้ำนะคะวันที่หน้าดินแห้งนะคะ ดูสิคะ ดกมากเลยค่ะ ติดลูกทุกข้อเลยนะคะ พุทราสามรสนะคะ กินอร่อยนะมากๆเลยนะคะ มีทั้งรสหวานรสเปรี้ยวนะคะ ทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ หรือว่าทำนะคะ พริกเกลือนะคะ หรือว่าน้ำพริกต่างๆนะคะ ตามที่ทุกท่านชอบเลยค่ะ กินกับพุทรานะคะ พุทราก็ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ มีรสกรอบนะคะ พุทรา ปลูกไม่นานนะคะ 4-5 เดือนนะคะ ก็เริ่มติดดอกออกผลแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่สุกค่ะ ถ้าผลสุกของเขานะคะ ก็จะเปลี่ยนผิวนะคะ จากสีเขียวนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะ หรือว่าสีเหลืองอมส้มนะคะ ปลูกพุทราเอาไว้กินเองนะคะ ปลูกผักผลไม้ไว้กินเองค่ะ ลดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ มีผักผลไม้นะคะ กินตามฤดูกาลค่ะ ปลูกหลากหลายนะคะ ชนิดละ 1 ต้นนะคะ 2 ต้นนะคะ ก็จะมีพืชผักผลไม้นะคะ ไว้เก็บกินตลอดทั้งปีเลยค่ะ ใกล้ๆต้นพุทรานะคะ ก็จะมีต้นมะละกอค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ นำไปทำส้มตำนะคะ หรือว่าเก็บเอาไว้ทานผลสุกค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ